ทุจริตสีดำ ทุจริตที่คนส่วนใหญ่คิดว่าเป็นความผิดและสมควรถูกลงโทษ เช่น การโกง การยักยอก ทุจริตและไม่ซื่อสัตย์ ทุจริตสีเทาเป็นการกระทำที่คนส่วนหนึ่งคิดว่าเป็นความผิด แต่คนอีกส่วนหนึ่งคิดว่าเป็นเรื่องปกติและเป็นธรรมเนียมที่ต้องปฏิบัติ ทุจริตสีขาวเป็นการกระทำที่คนส่วนใหญ่โดยเฉพาะชนชั้นนำในสังคมเห็นว่ายอมรับได้ เช่น การแซงแถว การใช้อำนาจหรืออภิสิทธิ์ในทางที่ผิด ทุจริตสีขาวถือว่าเป็นทุจริตที่น่ากลัวที่สุด สมมุติว่านี่คือประเทศชาติ แล้วมีการทุจริตในรูปแบบต่างๆภายในประเทศ แล้วนี่คือความเจริญก้าวหน้า คุณคิดว่าประเทศชาติจะเจริญก้าวหน้าหรือไม่ เลือกที่จะไม่โกงและทำสิ่งที่ถูกต้อง ทำตามหน้าที่ด้วยความสุจริต รู้จักถึงความพอเพียง ปฏิบัติตามกฎระเบียบของสังคม ไม่ใช้อำนาจในทางที่ผิด ถ้าในประเทศชาติไม่มีการทุจริต มีความซื่อสัตย์ ปฏิบัติตามกฎระเบียบ อยู่อย่างพอเพียง ประเทศชาติของเราจะเจริญก้าวหน้าไปได้ไกลมากขึ้น ทุจริตคิดโกงชาติจะพินาศทั้งราษฎร์รัฐ